ก็สวัสดีครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Jucky barbershop นะครับผมวันนี้นะครับผมช่างจักกี้ก็จะมานำเสนอนะครับผมรองทรงต่ำนะครับผม ลูกค้ามาบอกว่าอยากได้รองทรงต่ำแสกกลางนะครับผม ครับผมก็ช่างจักกี้ก็จะใช้ฟันรองเบอร์เปิดทรงนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับผมเปิดขึ้นไปเลยนะครับรองทรงต่ำทุกๆท่านที่เข้ามาชมน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับผมว่าจะประมาณไหนนะครับผมรองทรงต่ำนะครับก็ประมาณหนึ่งหวีเล็กนะครับผมแต่ช่างจักกี้ใช้ฟันรองนะครับรองทรงต่ำของช่างจักกี้ก็จะสูงกว่าปกตินิดนึงนะครับผม อย่างที่เคยทราบสำหรับหลายๆท่านที่ติดตามนะครับผมก็จะทราบอยู่แล้วนะครับ เราจะเปิดทรงด้วยฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผมตัดแค่ตรงตีนผมช่วงระดับรองทรงต่ำนะครับผม เราจะไม่ใช้ขึ้นไปสูงกว่านั้นนะครับผมค่อยๆนะครับเอียงเอียงฟันรองนะครับตักตีนผมตัดตรงช่วงตีนผมออกแค่ไม่ให้มันปิดใบหูนะครับผม ด้านหลังนะครับก็จะต่ำระดับติ่งหูส่วนล่างนะครับสำหรับรองทรงต่ำนะครับผม เราก็จะไถงัดขึ้นออกงัดออกนะครับผมข้างล่างงัดขึ้นมาแล้วก็ สะบัดงัดข้อมือออกนะครับผมโดยใช้หวีนะครับเป็นตัวดันนะครับและเป็นตัวกำหนดกรอบทรงด้วยนะครับผมเพื่อให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับผมรองทรงต่ำก็จะตัดต่ำๆประมาณนี้นะครับผมเลยใช้หวีนะครับดันผมด้านบนไว้นะครับแล้วก็ใช้ บัตเตอเลียน งัดตั้งแต่ตีนผมสะบัดเข้างัดออกงัดออกนะครับช่วงกรอบทรงนะครับที่เรากำหนดนะครับผมงัดออกนะครับตักขึ้นมางัดออกนะครับผม ตักนะครับด้านล่างแนบชิดนะครับผมพอถึงกรอบทรงที่เราต้องการงัดหน้าบัตเตอเลียนเผยหน้าบัตเตอเลียนออกนะครับผมอย่างที่บอกนะครับผมเราจะตัดแค่นะครับตีนผมที่มันเลยมานะครับถึงใบหูเท่านั้นนะครับผม รองทรงต่ำตัดนิดเดียวนะครับผม ช่างแจ็คกี้ก็จะทำทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเท่าๆกันเลยนะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้ทำคลิปลงช่องนะครับก็อย่างที่ช่างแจ็คกี้บอกนะครับก็ยังปรับจูนในส่วนของร้านกระจกที่ช่างแจ็คกี้อ่าเปิดร้านนะครับผม ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับคลิปก็เลยยังไม่ค่อยได้ทำอะไรออกมานะครับก็ต้องขออภัยนะครับผมก็จะพยายามทำคลิป ลงช่องอยู่นะครับจะไม่ปล่อยให้มันเงียบเงียบไปนะครับผมขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมและมาติดตามนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการกดไลค์นะครับผม เมื่อเราสร้างกรอบทรงฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า รอบศีรษะแล้วนะครับผมในระดับกรอบทรงรองทรงต่ำนะครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้ฟันรองนะครับเป็นเบอร์หนึ่งนะครับมาสะบัดเบอร์นี้นะครับมาสะบัดตรงตีนผมนะครับสร้างความนวลในระดับรองทรงต่ำนะครับ ไถตรงตีนผมนะครับแล้วก็มาถึงกรอบทรงด้านบนเราจะสะบัดข้อมือออกนะครับจะโดนแค่ตรงตีนผมนะครับปลายผมปลายตีนผมเท่านั้นนะครับผม ก็จะลำบากทำงานลำบากเสียนิดนึงนะครับสำหรับ วัยรุ่นนะครับที่จะเจาะหูแล้วมีอ่า ต่างหูที่แปลกๆยื่นยาวออกมานะครับผมก็ ระมัดระวังเอานะครับผม เบอร์หนึ่งเราจะไม่ขึ้นเกินไปเทียบเท่ากับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับถ้าจะถึงระดับเบอร์ หนึ่งจุดห้า กรอบทรงเบอร์ หนึ่งจุดห้า เราจะโดนแค่แผ่วๆปลายๆเท่านั้นนะครับผมเราจะเน้นในส่วนของด้านล่างด้านตีนผมเท่านั้นนะครับผมสะบัดข้อมือออกนะครับใช้หวีเช็คนะครับผมสะบัดช่วงตีนผมนะครับผมสะบัดข้อมือออกนะครับผมหรือบางทีก็ใช้หวีงัดขึ้นนะครับงัดผมด้านบนขึ้นนะครับเพื่อเราทำงานง่ายกับตีนผมด้านล่างนะครับผมสะบัดข้อมือออกนะครับผมสะบัดสะบัดนะครับ ใช้หวีนะครับเป็นตัวกำหนดกรอบทรงแล้วก็ใช้หวีเป็นตัวดันผมเพื่อให้เข้ากับฟันรองตัดให้ง่ายขึ้นใช้หวีในการที่จะยกผมขึ้นมาเพื่อให้เราได้ตัดข้างล่างได้ง่ายขึ้นนะครับผม เราจะเน้นในส่วนของด้านล่างตีนผมเท่านั้นนะครับ ถ้าขึ้นไปสูงคงจะเป็นแค่แผ่วๆปลายๆเท่านั้นนะครับไม่เกินกรอบทรงนะครับผม ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับและ ขอบคุณนะครับช่างผู้มากประสบการณ์และอาจารย์ทุกๆท่านที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณทุกคำแนะนำทุกคำติติงนะครับผม พร้อมยินดีรับฟังทุกๆท่านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับและอยากจะฝากบอกช่างใหม่นะครับผมที่เข้ามาชมคลิปของช่างจักกี้นะครับผมอ่านคอมเมนต์ประกอบด้วยนะครับถ้ามีนะครับผมและก็ถ้าไม่มีคอมเมนต์นะครับคิดว่านะครับ เทคนิคไหน ที่พอจะนำไปใช้ได้ยินดีนะครับสำหรับช่างจักกี้เทคนิคไหนที่ ไม่เข้าท่าไม่ work ในส่วนของ เทคนิคของช่างจักกี้นะครับก็ไม่ต้องนำไปใช้นะครับผมหลังจากที่ช่างจักกี้ใช้เบอร์หนึ่งนะครับผมในการเก็บตีนผมด้านล่างเชื่อมต่อกับ หนึ่งจุดห้า แล้วนะครับช่างจักกี้ก็จะใช้หวีใหญ่ในการเก็บขอบผมนะครับที่ยื่นยาวออกมา เกินนะครับ กรอบทรงที่เรากำหนดไว้นะครับ แล้วก็ใช้หวีใหญ่เป็นตัวสร้างความนวลไปด้วย สร้างความกลืนไปด้วยนะครับผมตักขึ้นมาเอียงหวีออกแล้วก็ปาดนะครับผมตักขึ้นมานะครับ จะมีผมที่ยื่นยาวออกมาเราก็ปาดออกนะครับ ผมตักเอียงปาดนะครับ ตักเอียงปาดนะครับสำหรับหวีนะครับผม จะไม่แนบชิดด้านบนนะครับ ตักเอียงปาดออกนะครับผมตักเอียงปาดนะครับ ตักขึ้นมาเอียงนิดนึงปาดออกนะครับ ทำให้รอบศีรษะเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้านหลังนะครับผม
ครับเมื่อสักครู่
ตักขึ้นมานะครับ แล้วก็หวีเช็คด้วยนะครับผม จากนั้นนะครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นฟันปลาสับซ้ำนะครับ ในส่วนของผมที่หนาดำนะครับผม ในส่วนที่เป็นขอบชั้นที่ยังไม่กลืนไปกับผมด้านบนกับผมด้านล่างนะครับผมก็จะใช้ฟันปลาสับปลายนะครับ ยกหวีขึ้นมาแล้วก็ฟันปลาสับปลายนะครับผม สับไปให้รอบศีรษะในส่วนของผมที่หนานะครับผม แล้วก็เป็นก้อนดำนะครับผม ทำให้รอบศีรษะเลยนะครับผมสับปลายนะครับผม ช่างท่านไหนมีเทคนิคดีๆแนะนำช่างจักกี้ได้เลยนะครับผมในการใช้ฟันปลานะครับ ก็ สไตล์ช่างจักกี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม เทคนิคดีๆที่ช่างๆทุกๆท่านแนะนำมานะครับผมก็ยินดีจะลองปรับลองใช้นะครับผม เมื่อช่างจักกี้ใช้ฟันปลาสับรอบศีรษะแล้วนะครับช่างจักกี้ก็จะใช้ตัวกันนะครับในการกันขอบนะครับให้คมสวยนะครับผมสำหรับตัวกันตัวนี้นะครับช่างจักกี้มีขายนะครับผม ช่างท่านไหนหรือช่างใหม่ท่านไหนที่ต้องการนะครับ เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเปิดปากรับคมเรียบร้อยนะครับผมรับประกันความคมนะครับผม ช่างจักกี้ก็จะกันนะครับเป็นเส้นคมๆสวยๆรอบศีรษะเลยนะครับผมทั้งฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวานะครับผม บนใบหูด้านบนก็ต้องระมัดระวังในการมนให้มันเป็นวงกลมสวยนะครับผม ปัดเศษผมออกนะครับผมเพื่อให้เพื่อที่เราจะ ทำงานง่ายขึ้น มนมาถึงด้านหลังนะครับ แล้วก็กันตรงๆเส้นตรงๆด้านหลังใบหูนะครับผม แล้วก็มามนตรงตีนผมด้านหลังนะครับผมเพื่อให้เป็นเส้นอ่ะมนสวยตรงในส่วนของท้ายทอยนะครับผม ฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันนะครับ การก็จะกันคล้ายๆกันนะครับผม ตรงจอนนะครับผม ตรงหางคิ้วนะครับ กันให้มนๆเส้นคมสวยนะครับ แล้วก็มากันด้านหน้า ผมที่ตกปล่อยๆย้อยๆเป็นผมอ่อนนะครับ ขูดออกนะครับ ใช้ตัวกันคมๆนี่ขูดออกเลยนะครับผม ตัวกันนะครับ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ เหลือประมาณสองตัวนะครับผม ท่านไหนที่ต้องการสนใจนะครับผม เชิญได้เลยนะครับผม สั่งมาประมาณ เจ็ดแปด ตัว ตอนนี้เหลืออยู่ สองสาม ตัวแล้วนะครับผม
แข่งซีเกมมานะครับพลาดไม่ได้เหรียญทองครั้งเดียวในปีสอง
รับประกันความคมนะครับผม
ได้แค่เหรียญเงินแต่หลังจากนั้น
แล้วก็ไม่กินเนื้อด้วยนะครับผม
มานะครับคว้าเหรียญ
ก่อนนำส่งนะครับผม มีการทดลองนะครับ มีการทดลองใช้เพื่อให้เกิดความมั่นใจได้ว่าลูกค้าจะได้ของที่มีมาตรฐานนะครับผม ไม่กินเนื้อลูกค้านะครับผม เหลืออยู่ประมาณ สองสาม ตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม ถ้าออเดอร์ไหนเราได้ของมาถูกนะครับ ได้ราคาไม่แพงนะครับผม เราก็จะเก็บค่าส่วนต่างน้อยนะครับ ส่วนล็อตนี้เราได้มาแพงนะครับ เราก็เลยต้องขาย อ่า ราคาเพิ่มราคานิดนึงนะครับ ทั้งบวกค่าส่งไปด้วยนะครับผม เหลือไม่เยอะ สอง ตัวนะ สองตัว สาม ตัวนะครับผม หลังจากที่เรากันรอบศีรษะแล้วนะครับผม ช่างแจ็คกี้ก็จะปล่อยผมด้านบนนะครับ ใช้สเปรย์ผมสักหน่อยนะครับผม ให้ผม อ่า ดูตัดง่ายขึ้น เช็คผม เช็คสภาพผมด้านบนว่าเป็นอย่างไรนะครับผม ช่างแจ็คกี้ก็จะซอยด้านข้างนะครับ ตัดความกำหนดความ ความยาวของผมด้านข้างนะครับผม สเปรย์ผมสักหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ โดยการแบ่งผมครึ่งหนึ่งนะครับ หลังใบหูช่อหนึ่งนะครับ ด้านหลังแล้วก็ อ่า ตรงส่วนของตรงกลางช่อหนึ่งนะครับผมเป็นแบ่งผมครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่า อ่า ต้องการแค่ อ่ะ เลยใบหูไปนิดนึงนะครับ ไม่เยอะนะครับ ช่างแจ็คกี้ก็จะเล็มแค่ปลายออกเมื่อผมแห้งนะครับ มันก็จะขึ้นไม่ไปสูงเกินกว่าใบหูหนักมากนะครับผมจะเล็มแค่ตรงปลายเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ใช้ช่อแรกนี้นะครับ เป็นตัวกำหนดกรอบทรง อ่า อ่า เป็นตัวกำหนดแนวนะครับ ของผมด้านบน ผมด้านข้างที่เราจะตัดนะครับผม หวีช่อที่สองลงมานะครับ แล้วก็ใช้หวีดึงขึ้นมา แล้วก็ใช้มือหนีบนะครับ แล้วก็เช็คดูว่าแนวที่เราตัดไว้นะครับ ไกด์ที่เราสร้างไว้ตัดตามนั้นเลยนะครับผม โดยในส่วนนี้ช่างจักกี้จะกำหนดแค่สามช่อในการตัดนะครับ ถ้าผมลูกค้าบางมากก็อาจจะใช้แค่สองช่อในการที่จะตัดนะครับ แต่ถ้าผมหนาก็ต้องใช้ปริมาณช่อที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็หวีส่วนสุดท้ายช่อสุดท้ายมาให้หมดเลยนะครับ จากฝั่งนู้นเลยนะครับ หวีมาให้หมดดึงมาให้หมดนะครับผมแบ่งไว้ให้ชัดเจนนะครับ ระหว่างข้างหลังกับด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัดออกตามแนวที่เราสร้างไว้นะครับผม ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราจะทำมันเหมือนกันเลยนะครับ
ใส่ชุดดำแดง
หวีดึงมานะครับผม แล้วก็เช็ค แล้วก็ตัดในส่วนที่ยาวออกนะครับ เกินแนวที่เราสร้างไว้นะครับผม หลังจากนั้นช่างจักกี้ก็จะดึงผมด้านหลังนะครับ ลงมาเทียบนะครับ ก็จะเห็นว่าอ่ายังมีด้านหลังที่ยาวกว่าแนวที่เราสร้างไว้ตรงบนใบหูครึ่งหนึ่งนะครับ เราก็จะดึงมาแล้วก็ตัดให้มันเท่ากันนะครับ โดยการเอียงออก เอียงด้านล่างออกไปนะครับ ตัดขึ้นมาให้เอียงออกนะครับผม หวีเช็คนะครับ ดึงลงมานะครับ ว่ามีผมส่วนไหนที่ยาวเกินเพื่อนไหมนะครับผม หลังจากนั้นก็จะมาเน้นตรงฝั่งขวานะครับผม โดยทำเหมือนเดิมกับฝั่งซ้ายเลยนะครับผม สร้างแนวนะครับผม กับผมช่อแรกนะครับ กำหนดความยาวที่ลูกค้าต้องการตามช่อแรกแล้ว ตามฝั่งซ้ายแล้วนะครับ เราก็ตัดปลายผมออกนะครับ แล้วก็ดึงช่อที่สองลงมานะครับผม แล้วก็ตัดตามแนวที่เราตัดไว้นะครับ ตามไกด์ไลน์ที่เราสร้างไว้นะครับผม
คู่นี้จะเป็นการเจอระหว่างนักคิกบ็อกซิ่งจากเวียดนามกับฟิลิปปินส์นะ
ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมหวีดึงช่อนะครับที่สองมานะครับผมแล้วก็
ดูที่ออก
ตัดตามแนวนะครับผม
สวยงามแข็งแกร่งนะสวยงามนะแต่ว่าคิกบ็อกซิ่งนี้ต้องให้เข้าเป้ามากกว่าคู่ต่อสู้นะนี่ครับนักชกจาก กัมพูชาเดินเร็วแล้ว ชัยวัฒน์
ช่อสุดท้ายดึงมานะครับให้หวีมาให้หมดเลยนะครับผม หวีมาให้หมดนะครับแล้วก็หวีลงดึงลงมานะครับผม หวีดึงมาแล้วก็ตัดเลยนะครับความยาวที่ มันยาวเกินเพื่อนนะครับผมตัดออกไปเลยนะครับผม ตัดออกไปเลยนะครับในส่วนที่มันยาวเกินเพื่อนมานะครับผมหลังจากนั้นก็มาเอาด้านหลังนะครับดึงด้านหลังมาทำเหมือนเดิมกับฝั่งซ้ายเลยนะครับผมจะมีแนวอยู่บนปลายนิ้วนะครับผมเราก็ตัด ตรงส่วนที่มันยาวเกินแนวที่เรากำหนดไว้ของด้านข้างนะครับฝั่งขวานะครับผม เราก็ดึงขึ้นมาแล้วก็มีแนวจะมีที่มันยาวกว่าเราก็ตัดออกเลยนะครับผม หลังจากนั้นก็มาตัดในส่วนของด้านหลังนะครับผมที่อ่ามันจะมีส่วนที่ยาวกว่ากรอบทรงที่เราตั้งตั้งตั้งกำหนดไว้นะครับผมก็ซอยสับเป็นปันฟันปลาออกนะครับตรงที่มันยาวเกินเพื่อนนะครับผม หวีดึงมานะครับหวีดึงลงมาแล้วก็ตัดสับออกนะครับผมในส่วนที่ยาวเกินเพื่อนนะครับผม เล็มตรงปลายออกนะครับ หลังจากนั้นก็หวีผมด้านหน้านะครับลงมานะครับเช็คผมด้านหน้านะครับต้องอ่าลูกค้าต้องการยาวขนาดไหนนะครับเราก็ตัดตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับผม ตัดออกให้เท่าๆกันนะครับผมหวีเช็คลงมานะครับผมแล้วก็ เช็คความยาวของผมเป่าให้แห้งนะครับผม เป่าผมให้แห้งนะครับ ครับ สำหรับช่างจักกี้นะครับรองทรงต่ำก็จะประมาณนี้เนาะลูกค้าต้องการแสกข้างรองแสกกลางรองทรงต่ำนะครับผมก็จัดไปประมาณนี้นะครับผมครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมช่างแจ็คกี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมก็นานๆได้ทำคลิปนะครับไม่ค่อยได้ทำคลิปลงนะครับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ช่างแจ็คกี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ